ไปคุยกันเลยนะครับกับรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ณรงค์ เพ็ชรประเสริฐครับอาจารย์ประจำหลักสูตรเศรษฐศาสตร์การเมืองคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสวัสดีครับอาจารย์ณรงค์ครับ
สวัสดีครับปรเมศครับ
ครับอาจารย์ครับขึ้นค่าแรงเนี่ยก็คนงานก็บอกว่าค่าแรงมันไม่พอกินนะไม่พอใช้แต่ฝั่งฝั่งผู้ประกอบการโดยเฉพาะรายเล็กๆ เอส เอ็ม อี เขาบอกโอ้ถ้าขึ้นแค่นี้ก็แย่อยู่แล้วขึ้นอีกเขาจะอยู่กันยังไงอาจารย์มันมีทางออกมีทางไปไหมครับเรื่องนี้ครับ
อ่าเดี๋ยวเราจะดูทั้งสองฝั่งก่อนนะ
ครับ
จะมองฝั่งลูกจ้างและมองฝั่งนายจ้างนะแล้วก็หา
ครับ
solution หาทางออกนะ
ครับ
คือในฝั่งลูกจ้างเนี่ยนะ อ่าถ้าเราเข้าใจสภาพการจ้างงานในปัจจุบัน
ครับ
สภาพของคนงาน
ฮะ
โดยเฉลี่ยนะคนงานในประเทศไทยนะ อายุอ่าอ่าเกือบสี่สิบปีนะเฉลี่ยแล้วเนี่ย
ครับ
นะสามสิบห้าสี่สิบขึ้นไปเท่านั้นนะ
ครับ
อันนี้วัยนี้เนี่ยเป็นวัยครอบครัวครับ
อืม
ทุกคนจะมีลูกมีเต้านะ
ครับ
ข้อแรกข้อที่สองเนี่ยคำว่าค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ย มันหมายถึงค่าจ้างสำหรับคนที่เข้าใหม่นะ
ฮะ
เออคนที่เข้าใหม่ อ่าเช่นว่าโรงงานมีร้อยคนเนี่ย
ครับ
ปีหนึ่งหนึ่งอาจจะจ้างคนใหม่ก็สี่ห้าคนเอง
ครับ
นะข้อแรกเลยนะ
ฮะ
ข้อที่สามนะนี่สมมติข้อที่สองข้อที่สามข้อที่สามว่าในในบรรดาโรงงานต่างๆนะ
ฮะ
เขาเขามักจะไม่ค่อยขึ้นค่าจ้างประจำปี
อืม
นะแต่เขาจะรอค่าจ้างขั้นต่ำ
ฮะ อืม
พอประกาศค่าจ้างขั้นต่ำปรับขึ้นมาเขาจึงจะมีการปรับค่าจ้าง
อืม
โดยเฉพาะโรงงานเล็กๆแบบนี้หมดครับ
ครับ
มันจึงกลายเป็นว่าบางคนทำงานมาห้าปีหกปีค่าจ้างอาจไม่ถึงสามร้อยก็ได้นะ
อ่า หมายถึงพวก
ก็รอค่า บอกว่าบอกค่าจ้างปรับสามร้อย
พวก อืม
นะไอ้คนนี้สองร้อยเก้าสิบแปดก็บวกสองบาทเป็นสามร้อย
อืม อืม
เออคนใหม่เข้ามากับสามร้อยเลย
อืม
นะเพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องเข้าใจว่าเวลาปรับสามร้อยบาท
ครับ
สมมุติว่าเราปรับจากสองร้อยห้าสิบเป็นห้าสิบบาทแต่เป็นสามร้อยใช่ไหม
ครับ
ก็เป็นห้าสิบบาทนะ
ฮะ
ถ้าปรับห้าสิบบาทเนี่ยไม่ได้ปรับทุกคนนะครับ
อืม
มันปรับเฉพาะคนเข้าใหม่จริงๆเลยนะ
อืม
ไอ้คนเก่าอาจจะปรับสองบาทสามบาทหนึ่งบาทว่ากันไป
อืมอืม
จะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นข้อจริง
ครับ
ตรงนี้คนตรงนี้คนไม่ค่อยเข้าใจครับ
ฮะ ครับ
ต่อมาเราดูอะไรอีกเราดูว่าค่าครองชีพคนเป็นอย่างไร
ฮะ
คนก็มักจะบอกว่า ค่าครองชีพต่างจังหวัดมันถูกกว่าในกรุงเทพ
อืม
ถ้าเรามองภาพเฉลี่ยใช่ครับ
ฮะ
เพราะค่าครองชีพที่เราคิดกันทุกวันนี้นะ เราเอาค่าครองชีพของคนทุกประเภทมาเฉลี่ยกัน
อืม
ยกตัวอย่างว่าค่าครองชีพชาวนาค่าครองชีพลูกจ้างค่าครองชีพราชการมาเฉลี่ยกันใช่ไหม
ครับ
แล้วออกมาเป็นค่าเฉลี่ยมันค่าเฉลี่ยในต่างจังหวัดอาจจะต่ำกว่ากรุงเทพนะครับ
อืม
นะแต่ส่วนหนึ่งต้องเข้าใจว่า ในต่างจังหวัดนั้นมีคนจำนวนหนึ่งที่เขาอยู่กับสวนกับไร่กับนานะ
ครับ
คนอยู่สวนอยู่ไร่อยู่นาในข้อแรกเลยนะ ไม่มีค่าเดินทางครับ
อืม
มีค่าเดินทางไม่ทุกวันมีแต่ไม่ค่าทุกวัน
ครับ ครับ
ข้อที่สองก็อาจจะมีผักมีหญ้าปลูกเองกินเองบ้าง
อา
นะ
ครับ
ข้อที่สามก็คือว่าไม่ต้องเช่าครับบ้านเนี่ย
อืม อยู่บ้านเอง
ถูกต้องแต่ลูกจ้างไม่ใช่
อืม ครับ อืม
ลูกจ้างต้องเดินทางทุกวัน
อืม
ต้องเช่าบ้าน
ครับ
และไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลยนอกจากซื้อ
คือลูกจ้างนี่จะอยู่จังหวัดไหนนี่ หลักการในการใช้ชีวิตก็ไม่ต่างกัน ใน มในกรุงเทพในสงขลา
ไม่ต่างกันเลยครับ
ในอุดรธานีเออ
เหมือนกันหมดครับ เหมือนกันหมดเพราะ
ครับ
ค่าครองชีพของลูกจ้างนะทั่วประเทศ
ครับ
เกือบจะเหมือนกันเลยครับ
อืม
บางจังหวัดนี่แพงกว่ากรุงเทพนะ
อา
ยกอย่างปราจีนนี่นะ
ครับ
อาหารริมถนนในปราจีนเนี่ยแพงกว่าหรือเท่ากับกรุงเทพ
อืม
ค่าเช่าในเขตอุตสาหกรรมนี่นะแพงกว่าหรือเท่ากรุงเทพ
ครับ อืม
ค่าเดินทางแพงกว่าแน่นอน
ครับ
นะเพราะฉะนั้นมันไม่ต่างกัน
อืม
นะมันค่าครองชีพจึงไม่ต่างกัน
อืม
เวลาเราคิดถึงค่าจ้างของลูกจ้างเนี่ยจึงไม่สามารถเอาค่าครองชีพเฉลี่ยมาคิดได้
ครับ
เพราะค่าครองชีพของลูกจ้างเนี่ยมันต่างกับของคนอื่นเขาไง
อืม
อะไรที่ว่ากัน
ครับ
นั่นถ้าจะพูดอย่างนี้เนี่ยเราก็เห็นใจในความจำเป็นเขานะ
อืม
เออสามร้อยสิบบาทอาจจะไม่พอซ้ำไปเพราะอะไรครับก็เพราะว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยพวกนี้จะมีลูกอย่างน้อยหนึ่งคนครับ
อืม
ถ้าสมมุติว่าตัวเขาเองเนี่ยนะอ่าสามร้อยบาทอ่าสองคนผัวเมียหกร้อย
ครับ ครับ
นะถ้าเป็นสามร้อยหกสิบใช่ไหม
ครับ
ก็เหลือคนละหกสิบบาท
อืม
สองคนร้อยยี่สิบ
อืม
ถามมาร้อยยี่สิบเลี้ยงลูกได้ไหม
อืม
อ่านี่คำถามนะ
ครับ
ท่านมองในแง่เขาเนี่ยนะก็เห็นใจเขานะ
ครับ
แต่ก็ไม่พอจริงๆผมอยู่คนงานตลอดไปตรงนี้นะครับอ่าอ่านี่พูดถึงความจำเป็นลูกจ้างนะ
ครับ
เรามาดูความเป็นนายจ้างบ้าง
ครับ
เวลาเรามองนายจ้างเนี่ยนะครับมันมีสามประเภท
ครับ
นายจ้างขนาดใหญ่นะและนายจ้างต่างประเทศ
ครับ ครับ
นายจ้างขนาดกลางนะและก็นายจ้างรายเล็กรายย่อยนะ
ครับ
ในบรรดานายจ้างขนาดใหญ่ผมยกตัวอย่างอย่างรถยนต์นี่นะ
ครับ ครับ
ต้นทุนค่าจ้างเนี่ยไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนทั้งหมดนะ
อืม
ต่ำมากๆครับ
ครับ
นะแล้วอย่างในอย่างในอเมริกาเนี่ยนะค่าจ้างต่ำสุดนะครับชั่วโมงละสามสิบห้าเหรียญครับ
อืม
ในในอ่าในญี่ปุ่นก็ยี่สิบห้าถึงสามสิบเหรียญ
ครับ
ที่สหรัฐอเมริกาต่ำสุดนะสามสิบห้าเหรียญเนี่ย
อืม
บางบริษัทไปถึงห้าสิบ
ครับ
ชั่วโมงเดียวนะห้าสิบเหรียญนะแต่ลูกจ้างบรรดารถยนต์เนี่ยวันหนึ่งสี่ร้อยบาทห้าร้อยบาทครับ
ครับ
มันต่างกันเยอะมาก
อืม
นะเพราะฉะนั้นถ้าเอาแบบจีนนะเอาแบบจีนเนี่ยต้องบอกว่าในบริษัทต่างประเทศบริษัทนี้นะ
ครับ
ปรับค่าจ้างมาเลย
อืม
แต่ค่าจ้างขั้นต่ำสองร้อยสิบบาทในบริษัทแบบนี้ไม่มีปัญหาอะไรเลย
อืม
นะหรือบริษัทขนาดใหญ่ของไทยก็เหมือนกันจะเป็นซีพีจะเป็นเบียร์ช้างเบียร์นะ
อืม
บริษัทใหญ่นะ
ครับ
ไม่มีปัญหาครับค่าจ้างเขา
ครับ
พูดต้นทุนค่าจ้างเขาเนี่ยไม่สูง
ครับ
นะแต่ถ้าเป็นพูดในค่าจ้างเนี่ยถ้าเป็นบริษัทขนาดกลางนะ
ฮะ
เป็นบริษัทขนาดกลางเนี่ยต้นทุนค่าจ้างเนี่ยประมาณสิบถึงสิบเปอร์เซ็นต์ของต้นทุนทั้งหมด
สิบถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ก็ถือว่าสูงแต่ก็สูงมาหน่อยนะ
อืม
สูงมาหน่อยใช่บริษัทใหญ่ประมาณสองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์อย่างมากนะ
ครับ
แต่ว่าของกลางๆเนี่ยประมาณสิบถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้ครับ
อืม
ต่อต้นทุนทั้งหมดนะ
ฮะ
บริษัทขนาดกลางเนี่ยผมก็พบว่าต้นทุนหลักของเขาคือต้นทุนพลังงานนะ
อืม
ไม่ใช่ต้นทุนค่าจ้างต้นทุนพลังงานเนี่ยว่ากันไปเกือบยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ
ครับ
เออนะคราวนี้มาถึงบริษัทเล็กๆบริษัทเล็กๆเนี่ยนะเนื่องจากเขาไม่มีค่อยมีเครื่องไม้เครื่องมือไม่ค่อยมีเครื่องจักรเครื่องอะไรบ้างนะ
อา ใช้แรงงานคนเป็นหลัก
มันก็มาใช้แรงงานเป็นตัวตั้งนะ
ฮะ
เออก็ต้นทุนก็สูงมาหน่อย
ครับ
บางบางแห่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
เออเขาอะไรเล็กนะ แต่อย่างนั้นก็ตามเถอะนะแต่บริษัทเล็กๆเนี่ยสิ่งหนึ่งเป็นภาพลวงตาอยู่นะ
อืม
โดยทั่วไปบริษัทเล็กๆมักจะไม่ขึ้นรายได้ประจำปี
อืม
เป็นลูกจ้างรายวันหมดนะครับ
ครับ
อ่าบางวันก็บางบางปีก็บางบริษัทเนี่ยสามปีสี่ปีไม่ขึ้นค่าจ้างเลยนะเขาอยู่นั่นน่ะ
อืม
อ่าถ้าบังคับเขาก็ปรับ เออมันก็ปรับไม่ทุกคนอย่างที่ว่ามีร้อยคนก็ปรับไปสองสามคนลูกจ้างใหม่
ฮะ ครับ ครับ
ลูกจ้างเก่าก็อาจจะปรับระบาทสองบาทไปนะ
ครับ
ไม่มีหรอกครับที่อย่างว่า ค่าจ้างเพิ่มจากสามร้อยเป็นหกสิบบาทคนเข้าใจว่าทุกคนเพิ่มหกสิบบาทไม่ใช่นะ
อืม
อ่าเนี่ยยิ่งบริษัทเล็กเขาไม่ทำเลยครับ
อืม
เออไม่ทำเลย เขาทำเนี่ยเพราะคนเข้าใหม่นั่นเอง
ฮะ
นะคนเก่าก็ปรับไปสี่บาทห้าบาทสองบาทสามบาทอย่างมากนะ
อืมอืม
เออตอนนี้ แต่ตั้งที่ผมดูเนี่ย นายจ้างเล็กๆนี่นะ
ครับ
ผลกระทบกระเทือนรุนแรงมากมันกลับไม่ได้มาจากค่าจ้างนะถ้าคิดดีๆเนี่ย
ฮะ มาจากไหนครับ
นะ มันมาจากการแข่งขันของจีนไง
อืม
เออคุณประเมศลองดูถ้าท่านจะทดสอบความเชื่อผมนะ
ฮะ
ทดสอบความคิดผมเนี่ย
ครับ
คุณประเมศลองเดินไป ไปที่โบเบ
ครับ
โบเบเนี่ยสินค้าจีนประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
คุณประเมศสามารถจะซื้อเสื้อผ้าตัวละห้าบาทเออตัวห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบร้อยบาทนะ
ครับ ครับ
ซื้อได้สบายมากเลยนะ
อืม
แต่มันของจีนนะครับ
อืม
อ่าของจีนนี่นะสมมติว่าต้นทุนร้อยบาทนะ
ครับ
กำไรบาทเดียวเขาเอาแล้ว
อืม
เขาเอาแล้วนะ เขาผลิตขายทั่วโลกจำนวนมากไง
ถ้าเอาปริมาณเยอะๆอืม
ถูกต้อง แต่ของไทยนี่นะถ้าต้นทุนร้อยบาทเนี่ยคุณเอากำไรบาทเดียวมันเจ๊งอะครับ
อา อยู่ไม่ได้
มันไม่คุ้มดอกเบี้ยอะ
ครับ
ถูกไหม
ฮะ
บริษัทเล็กๆเนี่ยคุณกู้มาดอกเบี้ยอย่างน้อยก็เจ็ดเปอร์เซ็นต์แปดเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์นะ
อืม อืม
ถ้าคุณได้กำไรเท่าไหร่เนี่ยมันอยู่ได้เหรอ
อืม
ถูกไหม มันอยู่ไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ย เมื่อเป็นอย่างนี้มีทางออกทางนี้ที่เขาอยู่ได้นะ
ฮะ
คือต้องกดค่าจ้างเขาไว้
อืม
ใช่ไหมภาระมันเป็นตัวที่ลูกจ้างใช่ไหม
อา คือไอ้
งั้นพอค่าจ้างขยับปั๊บมันไป
ฮะ
ไปไม่รอดแล้ว
ฮะ อุตสาหกรรมแบบนี้
แต่ตัว
มันเป็นอุตสาหกรรมที่ใช้ค่าแรงใช่ไหมอาจารย์
ได้ตัวหลักจริงๆเนี่ย ใช่
อืม
ตัวหลักจริงๆเนี่ยมันกลับอยู่การแข่งขันนะ
อืม
แต่ตัวที่ถูกมองข้ามไปหมดเลย
อืม
อ่ะมันไม่เชื่อมันพิสูจน์ดูได้เลยนะ
ครับ
เออสินค้าจีนเนี่ยเป็นตัวการที่ทำให้เอสเอ็มอีไทยตายนะ
อา
คุณไม่ลองดูเนี่ยเอาง่ายๆนะอย่าพูดสินค้าอุตสาหกรรมเลยสินค้าเกษตรนะ
ครับ
ถามว่าเวลาเราไปกินข้าวขาหมูเนี่ย
อืม
กระเทียมเม็ดกลีบใหญ่ๆใช่ไหม
ครับ
เออหอมเนี่ยหอมแดงสีจางๆหัวใหญ่ๆใช่ไหม
ครับ
หอมจีนกระเทียมจีนนั่นนะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยกระเทียมศรีสะเกษถึงเหี่ยวไงถูกกระเทียมจีนตีตลาด
อืม อืม
นะหอมเชียงรายเหี่ยว
อืม
เพราะถูกจีนตีตลาดสินค้าจีนตอนนี้นะทั้งเกษตรนะและทั้งอุตสาหกรรมแบบพวกข้างล่างเนี่ย
ครับ
มันตีตลาดไทยเละหมดแล้วครับ
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรามอง เอส เอ็ม อี ของเราเนี่ยนะอย่าที่ค่าจ้างอย่างเดียว
อืม
ต้องมองในการแข่งขันจากจีนนะรุนแรงมากนะ
ครับ อา
ผมเคยบอกเสมอว่า เอส เอ็ม อี ไทยนะถ้ายังอยู่เมืองไทยเนี่ยตายสนิท
อืม
ตอนนี้มีทางเดียว เอส เอ็ม อี ที่อยู่รอดได้นะหนึ่ง
ทำไงครับ?
ต้องเป็น เอส เอ็ม อี ที่พัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูงขึ้นไป
อืม
นะสองย้ายไปพม่าครับย้ายไปลาวครับย้ายไปเขมรครับ
อา ย้ายไปที่ที่มีค่าแรงต่ำกว่า
ถูกต้องถูกต้องเลย
อา อา
นะ
เพราะว่า เอส เอ็ม อี นี่แข่งกันด้วย สู้กันด้วยค่าแรงของคนงานถูกไหมอาจารย์?
ถูกต้องฮะ
เออ ใครต่ำกว่าก็ได้เปรียบ
นะ
อืม อืม
วัฏจักรของมันเนี่ยมันเป็นวัฏจักรทั่วโลก
อืม
เราจะเห็นนะครับเมื่อยี่สิบปีก่อนเนี่ย
ครับ
นะยี่สิบ ยี่สิบห้าปีก่อนเนี่ยเอ๊ะจะมีญี่ปุ่นแห่ก็ใช่ไหม
ครับ
เออนี่เนี่ยเกาหลีก็มาเนี่ยไต้หวันก็มาไต้หวันมากกว่าญี่ปุ่นอีก
อืมอืม ครับ
เอส บี เขาเนี่ย
ครับ
เพราะอะไรเพราะค่าแรงสูงไง
อืม
เออถ้าหรือไม่ก็อยู่ได้ก็เอาค่าแรงไทยไปทำไง
อา
นะเอาค่าแรงไทยไปทำ
ครับ
นะเอาค่าแรงต่างชาติไปทำเหมือน
ครับ
เอส บี ไทยกันนี้ที่เอาค่าแรงพม่าเอาค่าแรงเขมรมาทำถูกไหม
ครับๆ
ไม่ต่างกันเลยครับ
อืม
มันเป็นวัฏจักรของทุนนิยมสากลครับ
อืม คืออันนี้มันเป็นเรื่อง เรื่องสากลนานาชาติของโลกเลยนะครับอา
ถูกต้องนะคราวนี้ถามว่าทำไมผมพูดอย่างนี้
กติกาแบบนี้ อืม
ประเทศของเราเนี่ยมันเป็นประเทศอยู่ในระดับรายได้ปานกลาง
อืม
นะเขาเรียก middle income country
ครับ
ประเทศอย่างนี้ครับมันพึ่งการบริโภคของประชาชนเป็นหลัก
อืม
นะย้ำอีกทีผมพูดหลายครั้งนะ
ครับ
นะเมื่อพึ่งการบริโภคของประชาชนเป็นหลักถามว่ารายได้เพื่อการบริโภคของคนมาจากไหน
อืม
ตัวแรกมาจากค่าจ้าง
ครับ
ตัวที่สองมาจากภาคเกษตร
อืม
รายได้เกษตรกรถ้าค่าจ้างไม่ขยับครับ
อืม
ก็แปลว่ากำลังซื้อไม่มี
อืม
พอกำลังซื้อไม่มีมันก็ลากจูงไม่ได้กับเศรษฐกิจ
อืม
มันวนอย่างนี้ครับ
มันก็มากินหางตัวเองตอนนี้
นะ เออท่านเราจะขึ้นค่าจ้างสูงพอเอส บี อยู่ไม่ได้
อา
คำถามมันมันอยู่ว่าคุณจะให้เศรษฐกิจโตแบบไหนนะ
อา
นะถ้าเป็นผมจะเลือกอย่างนี้บริษัทใหญ่ๆขึ้นไปเลยครับ
ครับ
อ่ากำหนดสเกลไปเลยอย่างขณะนี้ค่าจ้างขึ้นเท่านี้สามร้อยหกสิบสเกลเล็กลงมาอาจจะสามร้อยยี่สิบ
อา
หรือสามร้อยก็ว่าไปใช่ไหม
ครับ
สเกลเล็กสุดอาจจะไม่เพิ่มเลยก็ได้
ครับ
แต่ขอให้มีสวัสดิการเพิ่ม
อืม
เราอย่างเงี้ยนะ
ครับ
เออเช่นธอสอ่าธนาคารการสงเคราะห์หรือออมสินใช่ไหม
อืม ครับ
ร่วมกับโรงงานสร้างหอพักใกล้ๆโรงงาน
อืม
นะค่าจ้างราคาถูกค่าเช่าราคาถูกไม่ต้องเดินทาง
อาให้ดอกเบี้ย ให้ดอกเบี้ยโรงงานเขากู้ถูก ๆ หน่อย
อ่าดอกเบี้ยร้อยละสองร้อยสามเนี่ยอย่างงี้นะ
อืม
แล้วก็สร้างหอพักรอบๆโรงงานใช่ไหม
อืม
คนงานจะได้ประหยัดค่าเดินทางไง
คืออาจารย์กำลังจะบอกว่าโรงงานเล็กๆที่ไม่มีกำลังพอที่จะขึ้นค่าจ้างก็หาสวัสดิการอื่นมาลดรายจ่ายในชีวิตของคนงานเสีย
ถูกต้อง ที่ผมเห็นชัดเจนทำได้เลยนะ
ฮะ
คือที่พักครับ
อืม
นะที่พักราคาถูกประหยัดสองอย่าง
ครับ
หนึ่งค่าเช่าถูกถูกไหม
ฮะ
สองไม่มีค่าเดินทาง
อา
มันช่วยได้เยอะนะ
อาใช่คือคนงานเนี่ยต้องไปหาที่พักเอง
ใช่ทุก
แล้วก็เสียค่ามอ
ทุกวันนี้นี่คุณเอาที่พักเองครับ
เสียค่าสองแถวเสร็จเสียค่ามอเตอร์ไซค์เข้าซอยอีก
ถูกต้อง
อา
แต่ถ้าคุณมีหอพักใกล้ๆโรงงานให้เขาเนี่ยนะที่ค่าเช่าก็ถูกถูกถูกไหมเขาไม่ต้อง
ครับ อืม
นั่งมอเตอร์ไซค์ไม่ต้องนั่งสองแถวเนี่ยมันมันช่วยค่าจ้างเขาแล้วไง
อา อ้าว ประหยัดวันหนึ่งก็สามสิบสี่สิบบาทมันก็เดือนหนึ่งก็เป็นพันอยู่เหมือนกันนะครับอาจารย์อา
ถูกต้อง ถูกต้องนั่นแหละนะ
อืม
ก็ร่วมมือในรัฐบาลมีนโยบายอย่างนี้นะ
อืม
เออหรือหรือนายจ้างก็ ซื้อข้าวราคาถูกนะ
อืม ครับ
นะ ถ้าจะซื้อข้าวผมจัดการให้ก็ได้ข้าว
ครับ อา
<laughs> ใช่ไหมแล้วก็ให้ข้าวเปล่าเข้าไปหุงข้าวเปล่าเที่ยงเที่ยงเขากินใช่ไหม
อา อา
เออจะมีหุงอาหารตอนจะพกไปจากบ้านบ้างโรงงานขายถูกเขาบ้างนะ
อืม
ช่วยอย่างเงี้ยนะก็อยู่รอดได้ครับ
ครับ คืออาจารย์กำลังจะบอกว่าพอคนงานเสนอประเด็นค่าจ้างมาปุ๊บเนี่ยก็อย่าเพิ่งไป ไปสรุปว่ามันมีแค่ขึ้นกับไม่ขึ้นมันมีทางตรงกลางอยู่ด้วย
เออ ต้องต้องนะ
อา
แล้วผมอยากพูดอีกคำหยาบๆเลยนะ
ๆครับ
ทุนใหญ่เกาะหลังทุนเล็กครับ
ทุนแปลแปลว่าอะไรครับอาจารย์เป็นยังไงขยายความหน่อย
ทุนใหญ่เกาะหลังทุนเล็กคืออะไรครับ คือทุนใหญ่นะมันแบกรับค่าจ้างได้อยู่แล้ว
อ๋อ
ไอ้สามร้อยสิบบาทเนี่ยขึ้นไปนะ
ๆครับ
คิดเป็นต้นทุนแล้วเนี่ยมันต่ำมากกว่าของเขานะ
อืม
แต่เขาเกาะหลังทุนเล็ก
หมายถึงว่าให้
ทุนเล็กอยู่ไม่ได้
อา
เขาก็เลยอ้างทุนเล็กไง
อาๆๆให้
ไม่ขึ้นด้วย
ให้ทุนเล็กๆเนี่ยโวยวายว่ามันไม่ได้ๆแต่ทุนใหญ่ก็ได้ประโยชน์ด้วยถ้าไม่ขึ้นค่าจ้าง
ได้มากกว่าด้วย
เออทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยมีความสามารถที่จะขึ้นค่าจ้าง
ถูกต้อง
อา ถามอาจารย์
มันมันไม่เหมือนเหมือนชาวนาครับ
ครับ
เราอ้างชาวนาอีสานใช่ไหม
ครับ
แต่เอาจริงชาวนาภาคกลางไม่เหมือนอีสานนะครับ
อืม
ถูกไหมเออชาวนาอีสานไม่ได้ไม่ได้จำนำข้าวด้วยเพราะไม่มีข้าวจะจำนำ
อา ครับ
ไอ้คนจำนำข้าวมากชาวนาภาคกลางนะ
ชาวนาภาคกลางก็
แล้วชาวนาภาคกลางบางรายเป็นชาวนารวยนะ
อ่ามีที่เยอะแยะเลย
ถูกต้อง
อืม
ไอ้พวกนี้เกาะหลังชาวนาจน
อืม
เออและที่สำคัญบริษัทบางแห่งไปลงทุนทำทำไร่ทำนาในลาวนะ
ครับ
เอออย่างยางพารานี่เหมือนกันนะไปปลูกในลาวกิโลละยี่สิบบาท
ครับ อา
นะแล้วก็พอสมมุติอ่ะชาวสวนยางเมืองไทยเรียกร้องค่าแรงประกันได้ใช่ไหมประกันราคายางได้ไหมมันเอายางยี่สิบบาทจากลาวมาขายห้าสิบบาทบ้านเรา
อา อา อา
นายทุนใหญ่เนี่ย
อืม
แต่มันเป็นอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นบ้านเราเนี่ยครับ
อืม
มันมีการหากินบนความยากจนของคนอื่น
อืม
เนี่ยนะมันค่าจ้างเนี่ยนะอย่ามองภาพแบบหยาบๆนะ
ครับๆอา ครับ
ขึ้นได้ก็ต้องขึ้นขึ้นไม่ได้ก็ไม่ขึ้น
อืม
เราต้องจำแนกไปผมเห็นใจคนเล็กๆนะเพราะผมเนี่ยบ้านผมเองก็เป็นบริษัทเล็กๆนะ
ครับ ครับ
เออถ้าเราอยู่กันมาเราก็รู้อยู่ว่าเขาเป็นยังไง
เอ๊ะอาจารย์ครับ อ่าถามหน่อยถ้าสมมุติว่าใช้เกณฑ์ขนาดของทุนมาเป็นเกณฑ์ในการขึ้นค่าจ้างคนงานเขาจะมีปัญหาหรือเปล่าอ้าวทำไมสองมาตรฐานล่ะรวมบริษัทนี้ได้ขึ้นบริษัทผมเป็นบริษัทเล็กๆไม่ได้ขึ้นด้วยแล้วจะมีปัญหายังไง
ครับ อ๋อ นี่ครับมันเขาคือว่าหลักการทั่วไปหลักการง่ายๆสองอย่างนะถ้า
ครับ
คนงานและนายจ้างต้องเข้าใจเลย การขึ้นค่าจ้างมันมีสองด้านด้านหนึ่งคือ ability to pay แปลว่าความสามารถที่จ่ายได้ของนายจ้าง
อืม ครับ
อ่ะอันที่สองเนี่ย cost of living
อืม
ต้นทุนค่าค่าครองชีพ
อืม
ถูกไหมทั้งสองด้านเนี่ย
ครับ
สองด้านนี้ต้องหาจุดลงตัว
ครับ
ถูกไหมเหมือนภาษีครับ คนรายได้มากต้องจ่ายภาษีสูงอาจจะเข้าหน้าถูกไหม
อืม
คนรายได้ต่ำต้องจ่ายภาษีน้อยใช่ไหม
ครับ
ถ้าเราจะอ้างว่าถ้าไม่จ่ายภาษีไม่เท่ากันประชาชนคนไทยเหมือนกันน่ะ
อาๆ
เอารายได้ไม่เท่ากันไง
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ทำได้กันนะค่าจ้างนี่ก็เหมือนกัน
ครับ
จ่ายได้ไม่เท่ากันเพราะว่าความสามารถในการจ่ายเท่ากัน
อืม ครับ
อ่า
คือ คือพอมีประเด็นเรื่องค่าแรงเนี่ย ก็ในสังคมก็มักจะมองกันเป็น เป็น สอง กลุ่ม สอง มุมอย่างที่ ที่เราคุยกันนะอาจารย์คือคน
อ่าใช่ครับผม
คนที่เข้าใจคนงานหรือคนงานเองก็จะมองว่า เฮ้ย มันต้องขึ้นเพราะว่าฉันอยู่ไม่ได้แล้ว แต่อีกคนหนึ่งถ้ามองด้วยสายตาของผู้ประกอบการ
ถูกต้อง
หรือตัวเองอาจจะไม่ได้เป็นผู้ประกอบการ แต่ว่ามีหลักคิดที่ถูก อ่า เรียนมาอะไรต่างๆ นี่ก็จะ จะออกมาในทางต่อต้าน แต่ถ้าฟังดูอาจารย์ที่อธิบายเราคุยกันมาตลอดหลายอาทิตย์เรื่องการ การ อ่า บริโภคภายในมันเป็น เอ่อ เครื่องลากจูงเศรษฐกิจด้วยใช่ไหมอาจารย์
อ่า คุณประเวศดูนะตอนนี้รัฐบาลก็ยอมรับใช่ไหม
ฮะ
เกษตรกรเป็นหนี้มาก
ครับ
คุณเขาไปเท่าไหร่ใช้หนี้หมด
ฮะ
ถูกไหมเพราะรัฐบาลต้องหาทางยกเลิกหนี้ใช่ไหม
ครับ
ยอมรับไม่ต่างกันนะครับ
อืม อืม
นะว่าตรงเนี้ยคนงานเนี่ยเขาก็เป็นหนี้มหาศาลเหมือนกัน
อืม
นะแต่ไม่รับสิทธินี้
ฮะ
อ่าดังนั้นสิทธิในการค่าจ้างควรจะมีแต่เลือกแต่เลือกถ้าเป็นนโยบายจีนนะ
อาๆ ฮะ
จีนบอกว่าส่งเสริมให้คนงานในโรงงานต่างชาติหยุดงานเรียกร้องค่าจ้างขนาดนั้นเลยนะ
อ้อ
<laughs> นะ
อืม
พอได้ค่าจ้างมาครับรัฐบาลปิดงานในหนึ่งวัน
อืม
กลับบ้านชนบท
อาเอาเงินไปใช้
เอาเงินให้พ่อแม่
อา
มันมีกระจายรายได้
ครับ อืม
เออ
คือจริงๆการขึ้นค่าจ้างมันก็ ถ้าฟังแบบนี้มันก็มีมุมที่เป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจภาพรวมด้วยใช่ไหมอาจารย์
ถูกต้องไง
อา
เหมือนเคยย้ำเสมอว่า รายได้เพื่อการบริโภคในประเทศไทยนะ
ฮะ
มันมาจากค่าจ้าง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไง
อืม
อ่า
ครับ
มาจากรายได้เกษตรกร สามสิบเปอร์เซ็นต์
ฮะ
นั่นแหละเพราะถูกต้องแล้วรัฐบาลบอกยกหนี้เกษตรกรซะ
ฮะ ฮะ
นะเพราะเวลาเขามีรายได้เพิ่มขึ้นเนี่ยเขาจะได้มีเงินจับจ่ายใช้สอย
ฮะ
เงินจะไม่ต้องไหลไปอยู่ที่เจ้าหนี้ที่มีไม่กี่คน
อืม
นี่แหละมันเพิ่มกำลังซื้อไง
ฮะ
มันฉันใดก็จากนั้นเนี่ยถ้าเราทำให้ลูกจ้างมีกำลังซื้อเพิ่มขึ้น
อืม
มันลากจูงเศรษฐกิจได้
ฮะ
แต่เราก็ต้องคิดถึงลูกนายจ้างเล็กๆใช่ไหม
อาก็ก็คือ
เพราะนั้นเนี่ย ใช่
ออกนโยบายแบบจำแนกแยกแยะให้มันมีรายละเอียดมากขึ้น
ถูกต้อง
อา นะครับ
เราเรียก selective policy
ครับ
นะ
อืมๆ
คือเป็นนโยบายที่เราสามารถเลือกเป็นได้ว่าจะใช้ตรงไหนกับคนไหน
ฮะ อ่า แหม อาจารย์ครับ วันนี้นี่คุยประเด็นนี้แล้วเห็นภาพเข้าใจแนวเศรษฐศาสตร์การเมืองมากขึ้น เมื่อคือเมื่อก่อนพอเวลาพูดถึงสำนักคิดแบบเศรษฐศาสตร์การเมืองอย่างอาจารย์เนี่ย คนก็จะบอก โอ้ อาจารย์ณรงค์มาเดี๋ยวก็มาเชียร์ขึ้นค่าจ้าง เห็นแต่พวกคนงานแต่ไม่เห็น หัวผู้ประกอบการแต่พอมาดูในรายละเอียดถ้าเราทำแบบจำแนกแยกแยะแบบเห็นใจทุกๆฝ่ายเนี่ยแต่ว่าให้เศรษฐกิจมันเดินไปได้คนอยู่ได้มองในมุมมนุษยธรรมด้วยในมุมเศรษฐกิจภาพรวมด้วยมันก็ไปกันได้นะอาจารย์
ครับผม ถูกต้อง
ครับผม
คือคนมันมีหลายประเภทแต่ว่าคนเรามองอะไรแบบไม่ซ้ายก็ขวาไม่ขวาก็ซ้ายไม่ดำก็ขาวเนี่ยมันได้ไม่ได้หรอกครับ
อืม อ่า ฮะ
สังคมนี้มันซับซ้อน
ครับ
ให้มองกลุ่มคนเป็นตัวหลักเราจะเห็นคนที่แตกต่างกัน
อืม ครับผม
ครับผม
เอาละครับวันศุกร์หน้าพบกันใหม่ครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ณรงค์เพชรประเสริฐนะครับอาจารย์ประจำหลักสูตรเศรษฐศาสตร์การเมืองคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ คุยกันในประเด็นเรื่องของค่าแรงนะครับก็อาจารย์ก็ให้มองในหลายมุมนะครับก็น่าสนใจดีนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับสำหรับสนามข่าวหนึ่งศูนย์หนึ่งพบกันใหม่วันจันทร์นะครับ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีผมปรเมศวร์ ผู้โตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ